สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ขอเสนอข่าวที่น่าสนใจประจำเดือนนี้มีดังต่อไปนี้ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินให้ภาครัฐและภาคเอกชนนำทอดถวายณพระอารามหลวงในจังหวัดนครสวรรค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินให้ภาคราชการและภาคเอกชนนำไปทอดถวายณพระอารามหลวงในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ดังนี้ บริษัท เจ เอส Foam จำกัด โดยดร.ชุลีพร วัชรพิชัยพงศ์นำไปถวายพระสงฆ์ณวัดนครสวรรค์ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.โดยพลอากาศเอกธเรศ ปุณศรีประธานกรรมาธิการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินำไปถวายพระสงฆ์ณวัดตากฟ้าพระอารามหลวงอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ประสานงานมวลชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีโดยพันเอกอนันต์กฤษดวงอัมพรรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี นำไปถวายพระสงฆ์ณวัดโพธารามตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีมอบทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ต่อเนื่องประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการมอบทุนพระราชทานการศึกษาต่อเนื่องของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระราชูปถัมภ์ภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งทุนพระราชทานนี้เป็นทุนการศึกษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ดูแลเด็กและเยาวชนที่บิดามารดาผู้ปกครองเสียชีวิตในเหตุการณ์สาธารณภัยทุกประเภทโดยมอบทุนการศึกษาตามระดับการศึกษาจนถึงระดับสูงสุดซึ่งทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ต่อเนื่องของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งนี้มีนักเรียนได้รับทุนทั้งสิ้น เก้า คน จังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงเนื่องในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริที่จะคิดค้นวิจัยวิธีการทำฝนหลวงเพื่อแก้ปัญหาความทุกข์ยากของเกษตรกรและประชาชนทั่วไปที่ประสบภัยแล้งรวมทั้งปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรน้ำของประเทศต่อมาคณะรัฐมนตรีได้ลงมติเห็นชอบให้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในฐานะที่ทรงเป็นพระบิดาแห่งฝนหลวงและกำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันพระบิดาแห่งฝนหลวงจังหวัดนครสวรรค์ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงจัดให้มีพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติจัดนิทรรศการฝนหลวงการแสดงเครื่องบินและวัสดุอุปกรณ์ในการทำฝนหลวงโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมด้วยผู้แทนส่วนราชการต่างๆรวมทั้งอาสาสมัครฝนหลวงที่เป็นตัวแทนของเกษตรกรผู้รับบริการฝนหลวงเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากจังหวัดนครสวรรค์เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นการก่อสร้างระบบบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดโครงการรับฟังความคิดเห็นประชาชนกรณีโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยทั้งนี้จากการที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้สำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยร่วมกับสถาบันการศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับระบบบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศในพื้นที่ สามสิบหก จังหวัดกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้ได้รับประโยชน์และเสียประโยชน์หน่วยงานระดับจังหวัดอำเภอเทศบาลตำบลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนองค์กรอิสระองค์กรเอกชนสื่อมวลชนและประชาชนผู้สนใจทั่วไปซึ่งจังหวัดนครสวรรค์มีผู้สนใจเข้าร่วมเวทีร่วม สามพัน คนจังหวัดนครสวรรค์จัดพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่ออุทิศถวายแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณ วัดบรนาถบรรพตพระอารามหลวง ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลเพื่ออุทิศถวายแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครบ สามสิบ วัน ทั้งยังถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวนร้อยเอ็ดรูปโดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษามาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากจังหวัดนครสวรรค์จัดโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอชุมแสง เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำส่วนราชการลงพื้นที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ตามโครงการเยี่ยมเยียนประชาชนและบำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อมุ่งเน้นการเข้าถึงประชาชนในด้านการอำนวยความสะดวกและสร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนในงานบริการนอกจากนี้ทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ยังได้มอบอุปกรณ์กีฬาจักรยานให้นักเรียนในพื้นที่และมอบผ้าห่มกันหนาว สิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนที่ยากจนและขาดแคลนอีกด้วย โดยมีส่วนราชการนำบริการต่างๆไปให้บริการประชาชน มีสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนมาแสดงและจำหน่ายในราคาประหยัด ซึ่งมีประชาชนมารับบริการเป็นจำนวนมาก สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรเปิดเวที นำเสนอผลสรุปการพัฒนารถไฟฟ้าความเร็วสูง สายกรุงเทพพิษณุโลก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ห้องเทพธิดาโรงแรมพิมานจังหวัดนครสวรรค์ นายสมดีคชายั่งยืนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเปิดงานสัมมนารับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สามในโครงการศึกษาและออกแบบรถไฟความเร็วสูง สายกรุงเทพเชียงใหม่ระยะที่หนึ่ง กรุงเทพพิษณุโลก เพื่อนำเสนอผลสรุปการศึกษาและการออกแบบโครงการ พร้อมทั้งรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะจากทุกภาคส่วนโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานราชการพี่น้องประชาชนเข้าร่วมสัมมนากว่าสามร้อยคน
และได้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ และความคุ้มค่าที่สุด นั่นคือ แนวทางเลือกที่ห้า
ท่านจะติดตามรับชมข่าวที่น่าสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป
การปรับปรุง เจ็ดสถานี ระยะทางไหม
สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ
ผสมผสานกับเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่น โดยคำนึง